ครับสวัสดีครับนานาทุกคน วันนี้ผมจะมาแกง ผักหวาน ใส่ เห็ดลม แล้วก็ใส่ปลาแห้งด้วยนะครับปลาแห้งและปลาย่าง นี่ครับ แกงแบบทางเหนือ มีพริกแห้งกระเทียม หอมแดงแล้วก็ข่าย่างไฟ กะปิย่างไฟซุปก้อน แล้วก็ตะไคร้นะครับ แล้วก็ เครื่องปรุงก็มี ชูรสรสดีน้ำปลาร้า น้ำปลาเกลือ โอเคครับเรามาตำกันเลยครับ นี่ครับเห็ดผม นี่ครับเห็ดผมไปซื้อมาเห็ดขอนขาว เห็ดลมทางเหนือเขาเรียกของบ้านผม นะครับ ใส่พริกแห้งไปก่อนนะครับ กับข่า แล้วก็ตะไคร้นะครับ สามอย่าง จะตำก่อน ตำกันเลยครับ ครับปลาย่างผมก็จะเอาไปต้มก่อนนะครับต้มให้มัน เปื่อยแล้วก็จะมาฉีกใส่แกงนะครับ นี่นะครับน้ำต้ม น้ำต้มผมก็จะใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงแล้วก็จะเอาปลาย่างลงไว้อย่างนี้เลยครับต้มทิ้งไว้เลย ปิดฝาไว้ครับ นะครับพริกเราก็แหลกแล้วนะครับ นี่ครับ แกงเราก็แหลกแล้ว ต่อไปผมก็จะใส่ กะปิครับ แล้วก็ซุปก้อน กะปิย่างไฟนะครับ กระเทียม หอมแดงลงพร้อมกันเลยครับ สูตรผมจะปรุงทีเดียวครับ นี่ครับ ชูรสหนึ่งช้อนไม่ ก็รสดี แค่นี้นะครับสูตรผม เกลือหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็มาตำกันเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องของจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับทุกคน ฝากก็ได้นะครับ ครับพริกก็จะ ละเอียดแล้วครับจะเริ่มละเอียดแล้ว นี่นะครับ นอกนั้นก็แม่บ้านก็มา เด็ดผักหวานให้นะครับแล้วก็มาล้างเห็ด ล้างผักหวานเด็ดให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเอาไปนำแกงกันครับ ผักหวานสดๆเลยนะครับเนี่ยครับ แกงใส่เห็ด แล้วก็มีปลาย่าง ใส่ด้วยแจมด้วยนะครับ แกงแบบบ้านๆนะครับ นะครับ ช่วงนี้ครับ ปลาย่างเราก็ ต้มทิ้งไว้สุกแล้วนะครับเปื่อยละ เราก็จะตักออกมา เอาไป ผึ่งไว้ให้มันเย็นๆแล้วค่อยมาฉีกนะครับ อ่ะเอาไปตากล้อง นี่นะครับพริกแกงที่ผมแกงไว้ครับนี่ครับ ก็จะตักใส่เกล็ดนะครับ ภาพมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับแสงเพราะว่าวันนี้ฝนตกครับ ที่ดินแดงฝนตก ฝนกำลังจะมาครับมืด หมดเลย นี่นะครับแล้วก็น้ำต้มล้างครกไปเลย แล้วจะมีนี่ครับ เมื่อกี้ไม่ได้บอก ใส่ชะอมด้วยนะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับจะแกะเอาเห็ดใส่ก่อน ผักหวาน เราจะลงทีหลังนะครับ เพราะว่าผักหวานสุกไว นี่ครับ รอเห็ดสุกแล้วเราก็จะเอาผักหวาน กับปลาแห้งลงพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ปิดฝาหม้อแล้วครับอีก ห้านาทีเราก็ค่อยมาเปิดใหม่นะครับพอเอาปลาแห้งลง นะครับนะนะครับช่วงเรารอให้เห็ดสุกแล้วก็มาฉีกปลาย่างรอแล้วครับ ไป แกง ผักหวาน ใส่ปลาย่างแล้วก็ใส่ เห็ด แกะเอาแต่เนื้อนะครับ กากไม่เอา ปลาย่างนี่เป็นปลากดคังนะครับ ไม่ใช่ปลาสวาย แกะเอาแต่เนื้อมัน ของผม นะครับนะนะครับปลาย่างก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่หม้อแกงกันเลยนะครับ ชวบได้นะครับ แกงเราก็เดือดแล้ว ผมก็จะนำปลาแห้งนะครับปลาแห้งหรือปลาย่างครับใส่ไปเลยครับ ฟ้าบ ก็จะใส่ผักหวานลงไปแล้วนะครับนี่ครับผักหวานครับ แกงแบบอยู่ไร่อยู่นานะครับ แกงแบบสไตล์คนเหนือ ว่าเราเป็นคนเหนือ นะครับ แล้วก็จะเอาชะอมลงไปเลยนะครับ ก็ปิดหม้อแป๊บหนึ่ง ฟ้าบนะครับ ผักหวานกับชะอมแล้วก็สุกแล้วนะครับก็จะปิดแก๊สเลยนะครับ ชุบ นะครับ แกงเห็ดลมหรือว่าเห็ดขอนขาว ใส่ผักหวานแล้วก็ใส่ปลาแห้งด้วย หอมๆร้อนๆไหมครับหอมไปถึงบ้านนะนะไหมครับ ตักเลยครับ มาทานด้วยกันนะครับ นี่นะครับนานะครับก็แกง ผักหวานใส่เห็ดขอนใส่ปลาย่าง ก็เสร็จแล้วนะครับก็ มาทานกันเลยนะครับ ก็ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง ของจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ ขอบคุณครับและเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ